โอ้เพื่อนรักเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายดีหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกัน เรายินดีที่ได้พบกัน สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมสนุกๆ จะมาชวนเด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม ฝนเหรียญแต่งเติมตามจินตนาการค่ะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะเรามาเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราต้องใช้กระดาษนะคะ จะเป็นกระดาษสีขาวหรือว่าเป็นกระดาษอะไรก็ได้ค่ะ ที่เด็กมีที่บ้านนะคะ กระดาษภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ Paper Paper กระดาษค่ะหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็จะต้องใช้เหรียญนะคะ เด็กๆขาเป็นเหรียญบาท เหรียญ5หรือว่าเหรียญ10ก็ได้ค่ะ เหรียญภาษาอังกฤษเราเรียกว่า coin coin โอเคค่ะ หลาย ๆ เหรียญเลยนะคะ และที่สำคัญเราก็ต้องมีสีนะคะ สีไม้นะคะ เด็กๆพูดตามครูออยค่ะ color pencil color pencil โอเคค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราก็จะใช้เหรียญที่เราเตรียมนี้นะคะ เด็กๆ ไปวางไว้ที่บนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะเอากระดาษนะคะ วางทับลงไป จากนั้นเราก็จะใช้สีค่ะ ฝนกดทับลงไปเด็กเห็นไหม เป็นเหรียญนูนขึ้นมาแล้วค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะครูออยจะให้เด็กทายว่าครูออยวาดเป็นตัวอะไรเอ่ย เด็กๆลองดูนะคะครูออยจะเติมแบบนี้ตัวอะไรเอ่ย แล้วก็มีขาด้วย ตัวอะไรคะ หนอนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ สามารถสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เป็นรูปหนอน รูปดอกไม้ รูปอะไรก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่สำเร็จแล้วกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ใช้เหรียญลักษณะต่างๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ 5 หรือว่าเหรียญ 10 มาฝนเหรียญนะคะ ให้เกิดเป็นรูปภาพตามจินตนาการของเด็กๆ ได้สวยงามเหมือนกับครูออยไหมคะ ถ้าเด็กๆ ทำได้ ครูออยขอปรบมือให้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ เลยค่ะ ถ้าใครทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเลยนะคะ ถ่ายรูปของตัวเอง โชว์ผลงานมาให้ครูออยดูด้วยค่ะ ครูออยรอติดตามผลงานของเด็กๆ อยู่นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ครูออยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือในการเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆ ทำกิจกรรมร่วมกับครูออยด้วยดีเสมอมาเลยค่ะ และเมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกตินะคะ เราจะกลับมาเจอกันที่โรงเรียน และก็ห้องเพลินเรียนรู้แห่งนี้อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูออยหมดเวลาแล้ว ครูออยต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ